ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda MSX นะครับ ซื้อสดมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ เครื่องไม่ต้องพูดถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวจี้เครื่องให้ดูดูน็อตเนี่ยเป็นไงครับ ใสๆเลยรถใหม่มากนะครับ มือหนึ่งไปถามดูราคาเท่าไหร่ เนี่ยครับ รถสวยใสเลยนะครับ คันนี้ดาว 9,000 นะครับ ส่งเดือนละพันนิดๆนะครับ รถอยู่บ้านถ้ำนะครับ ซอย2/2นะครับ หมู่1นะครับ อำเภอแม่สายนะครับ จังหวัดเชียงราย เงินสดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวเงินสดราคาผ่อน เดี๋ยวเขียนรายละเอียดไว้ให้นะครับ รถคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนนะ รถสวยกิ๊บเลยอ่ะ นี่ครับ วัยรุ่นว่าไง มีเงิน 9,000 ทำไงเร็ว ดาวรถไปใช้ซะ 9,000 นี่ ดูไมล์ 9,000 โล โอ้โห โอ้โห ดูเครื่องมันดิ แม่งสุดยอด เหมือนมือหนึ่งอะ เนี่ยครับ ต่างจังหวัดก็ผ่อนได้นะแต่ทำงานอยู่เชียงราย คนต่างจังหวัดทำงานอยู่เชียงราย พักอาศัยอยู่เชียงรายก็ผ่อนได้นะครับ มีงานมีการทำโอเคจบอายุ 21 ปีขึ้นไปนะครับ สนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 นะครับ นี่ฮะ ดาว 9,500 นะครับ เดี๋ยวลดให้ดาว 9,000 พอเอา โอเค